กราบสวัสดี FC ทั่วโลกทุกคน FC ใหม่ FC เก่า FC ลูกอุ๋งอิ๋งนะคะ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ เพลงน้ำตาอีหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ได้ติดหนึ่งมาแรงในช่อง YouTube นะคะ วันนี้แม่หญิงไม่ได้ขึ้นไลฟ์เพราะแม่หญิงเกรงใจ เพราะว่าถ้าขึ้นไลฟ์ก็กลัวลูกๆจะไม่ได้ไปช่วยดันยอดไลค์ให้น้องนะคะ ก็แม่ก็เลยมาพูดทำคลิปเอาดึกๆแบบนี้ คงทุกคนคงพักผ่อนแล้วนะคะ อย่างน้อยแม่ก็ไม่ได้ไปรบกวนเวลาที่ทุกคนไปดันไลค์ช่วยน้องนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกันไลค์กันแชร์ให้ลูกอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็คนต่อไปนี่จะเป็นลูกมานะแหละ ไฟต์ต่อไปก็จะเป็นลูกมานะ ก็เตรียมตัวคอยช่วยเหลือสนับสนุนกันต่อไปนะลูกนะ ในฐานะ FC ทำความดีไว้ก็สร้างบารมีให้กับตัวเอง ความดีมันไม่ไปไหนนะ มันอยู่ที่พวกเราทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะลูกอุ๋งอิ๋งนะคะ แสง แสง แสงตะเว็นจ้า <laughs> แม่ก็กังวลว่ามันจะแสงอะไร แสงอีหยังเนาะ มันสิแสง โอ๊ย ปวดท้อง มันสิว่าเด้ ลูกอุ๋งอิ๋งอ่ะ เขาดูไปดูมาก็คล้ายๆเป็นธิดาพระอาทิตย์ <laughs> เพราะเขาพูดถึงคำว่าแสงตะเว็นจ้านี่คือเขาก็ดังเลยนะ ลูกอุ๋งอิ๋งดังจากคำว่าแสงตะเว็นจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงานะคะ ถ้าใครสังเกตก็จะรู้ว่าแม่หญิงง่วงมากนะคะ แต่ว่าก็ต้องมาทำคลิปนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ทำคลิปเดี๋ยวลูกๆบอกว่าเอาแม่หญิงหายไปไหนนะคะ อยากจะมาพูดตั้งแต่กลางวันแล้ว แต่ว่างวดที่แล้วที่ลูกอิ๋งออกอัลบั้มเนี่ย ซิงเกิลเนี่ย เวลาแม่มาพูดก็จะมีคนมาพิมพ์ว่า เออ ทำไมไม่ไปช่วยกันดันไลค์ให้ลูกอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะ ก็เอาเป็นว่าแม่มาขึ้นตอนนี้เลยก็แล้วกันเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ดันยอดไลค์ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกอยู่ที่ 800,000 หรือเปล่าลูก อยู่ที่ 800,000 ป่ะ แต่ว่าหลังบ้านน่ะล้านกว่าแล้วแหละ ถือว่าประสบความสำเร็จติดหนึ่งมาแรงในตอนนี้นะคะ ไม่มีใครต้านได้นะคะ ตอนนี้ลูกอุ๋งอิ๋งมาแรงเหลือเกิน เนี่ยดูตอนนี้ก็คือ 900,000 900,000 กว่า แต่รู้สึกเห็นบอสบอกว่าหลังบ้านน่ะเป็น 1 ล้านแล้ว แสงตะเว็นจ้าน้อย เหมือนกัน น้ำตาหลบเงานะคะ มีเพลง มีโฆษณาด้วย ติดหนึ่งมาแรง โอ๊ย มองเห็นไหมนี่ลูก แต่ดนตรีมันเศร้ามากทุกคน มีผู้ไม่หวังดีปั่นกระแสว่างานยกเลิก เอาอีกแล้วเหรอ
มาแล้ว มาแล้ว พี่น้องครับ
มันเอาทุกวิถีทางนะ ไอ้พวกที่คิดจะทำร้ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ปล่อยข่าวสารพัดสารเพ ปล่อยข่าวว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงถูกยกเลิกจ้างงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะขึ้นจัดหนักให้อีกสักรอบนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะลูกทุกคน สำหรับค่ำคืนนี้เอาแค่นี้ก่อน ก็อย่าลืมไปช่วยกันผลักดันนะคะ น้ำตาอีหล้าน้อยเด้อลูกเด้อ แม่หญิงก็ขออนุญาตพูดแค่นี้ ไปนอนก่อนนะลูกนะ ดึกแล้วแม่ง่วงมาก แต่ก็พยายามแบบให้มันเลยเวลาที่ทุกคนไปดันยอดไลค์ แม่ไม่อยากให้มันกระทบกระเทือน แม่ก็อดทนเอาที่จะมาคุยกับลูกๆนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่ ขอบคุณ FC เก่า ขอบคุณ FC ลูกอิง ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอมีแต่ความสุขทุกคืนวัน อย่าเจ็บอย่าจนนะลูกเด้อ เงินไหลมาทุกทิศทุกทาง รวยๆเฮงๆ ปังปุริเยนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการ์ดเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ มั่นคงเสมอ ใจขานชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้นรู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ คำคนทัดทานเพียงใด แต่ใจก็ยังยืนยัน ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม อย่าด่วนเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจไต่ฝัน บอกใจดวงนี้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้น จะทำเพื่อเธอทุกวัน จนกว่าคู่ควรได้มา โอเคนะลูกนะ ขอให้ทุกคนรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจน จะเดินทางไปเหนือใต้ออกตก ขอรอดปลอดภัยทุกเส้นทาง ขอให้มีสติปัญญา ขอให้มีช่องทางทำมาหากิน ข้อสำคัญจงกตัญญูต่อพ่อแม่ คิดดีทำดีนะคะ แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ รักครอบครัว รักตัวเอง และทุกคนจะมีความสุขนะคะ เราไม่อาจให้คนทั้งโลกมารักเราได้ แต่พวกเราสามารถรักคนทั้งโลกได้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย